เย้ <laughs> อ่ะขึ้นไปใหม่ครับ ขึ้นสไลเดอร์ใหม่ หนึ่งสองสาม หมุน เย้ <laughs> ครับมาเดี๋ยวพ่อถือให้ ไป เกือบถึงแล้วครับ หนึ่งสองสาม ถึง เย้ <laughs> มาขึ้นไปอีกนี่มันต่อไปสไลด์นี้อันนี้บ้าง ไป อันนี้แต้งกิ้วลองอันนี้ดูไหม หมุนเหรอ ไป หนึ่งสองสาม เย้ <laughs> หมุนได้ด้วย หมุนได้ด้วย ครับ ตึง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 ไปหมดเวลาแล้ว ไปอีกรอบหนึ่งไปสุดท้ายแล้ว ครับ ตึง ขึ้นดีๆนะครับจับดีๆจับแน่นๆ ไปสไลเดอร์ลงมานั่งลง หนึ่งสองสามหมุน เย้ ไป บายบายก่อนเร็ว บายบาย thank you บายบาย อีกรอบเหรอ ไป โอเคโอเคอีกรอบ ไปครับ นั่งลง เฮ้ย ขาห่างแล้ว <laughs> ช้าๆ สิลูก ตึ้ง ช้าๆ ครับ ช้าๆ หมดยัง ยืดขาดีๆ ช้าๆ โอเค บาย เงี้ยว